เอาไฟฉายมาส่องเลยไฟฉายมา ไล่ลมคลัทช์ไม่ได้ครับ2 วันแล้วครับ
อ๋อที่ถาม
เป็นร้านทำคลัตช์แต่ไล่ลมคลัทช์ไม่ได้ส่องไฟดิ ในปั๊มบนเปลี่ยนใหม่แล้ว บอกล่างเปลี่ยนใหม่แล้ว ช่างก็เปลี่ยนแล้วเจ้าของรถเปลี่ยนแล้วอันนี้เปลี่ยนให้แล้วนะ
ครับผม
เพราะผมไว้เก็บไว้ผมขายคนอื่นไม่ได้เพราะรุ่นนี้มันไม่มีรถ
ออย ออยเปลี่ยนแล้ว
<laughs> อะ
ออยเปลี่ยนแล้ว
เนี่ยหลอกลูกค้าเปลี่ยนตัวนี้ตัวหนึ่งครับเนี่ยดูไปเลยไอ้ตัวนี้อันตรายมากนะถ้ามันขาดอ่ะไหน
มันขาดแล้วไม่ใช่ท่าหรอกมันขาดแล้ว
ไม่ขาดเนี่ยมันไม่ได้กรองครับมันเหมือนไอ้เครื่องเนี่ย เหมือนเครื่องไงเอาฝุ่นเข้าไปในเครื่องตลอดแล้วไม่รู้เข้าไปกี่วันกี่เดือนแล้วนี่ ขาด ช่างทำของเขาขาดหรือเปล่า
ผมนะครับ
เอาคัตเตอร์ตัดหรือเปล่าเนี่ย
ครับผม
ฮะ
กินเท่านี้
วางยาลูกค้าหรือเปล่า
ทำหมดทุกอย่างเลย
ไล่ลมคลัทช์ไม่ได้เอามาดูดิ2 วันแล้วครับเนี่ย
ว่าจะไม่มาแล้ววันนี้
ไหนมาไม่มาได้ไง
เจอปัญหา ยากคนหัวไอ้บีว่าถ้าอย่างนี้ผมไปเลยไปกินข้าวไม่กลับแล้ว
โอ้ย ถ้าอย่างนี้เขาไม่ไปอู่ไหนหรอก ถ้ารู้ใจกันอย่างเงี้ยผมทำให้จนตายเอาจริง
ไอ้บีบอกว่าถ้ารู้อย่างนี้ไปกินข้าวไม่กลับมา โอ้ยพูดอย่างนี้เลยพี่
เอาอะไรลม
ก็ตายเลย
คลัตช์ครับ
ใครจะเหยียบไอ้ผมเหยียบทิศทาง
มันต้องผมอยู่แล้วเรื่องอะไรผมให้ท่านเหยียบผมให้4 ชั่วโมงแล้ววานอ่ะอย่าเถียงตั้งเจ้าของรถด้วยของรถก็ย้ำเมื่อวานอ่ะ <laughs> เถียงใครไม่ได้
ไม่ดีไปเลย
อะไม่ด้วยกันทั้งหมดเลยวานอ่ะโทษใครไม่ได้หรอก เจ้าของรถ